พี่น้องครับ พี่น้องมีความทุกข์บ้างไหม ถามจริงอะทุกข์มีเปล่า ผมนี่ทุกข์ ซิกรุลลอฮ์อ่านไหมอ่านครับ ทุกข์มีไหมมีครับ เวลามีทุกข์เนี่ย พี่น้องต้องนึกนะอัลลอฮ์ให้ สี่อย่าง อัลลอฮ์ให้กี่อย่าง สี่อย่าง ข้อที่หนึ่ง ต้องอดทน ภรรยาป่วยทุกข์ไหม บางทีเงินไม่มีใช่ไหม พาไปนั่งโรงพยาบาลรอไปตั้งแต่เช้าโน่นบ่าย 3 โมงน่ะกว่าจะตรวจนะ เครียด เงินก็ไม่มี ฉะนั้นเวลามีมุซีบะห์เกิดขึ้นจะเป็นเกิดกับตัวเราก็ดีกับโลกเรากับภรรยากับหลานเรากับคนในครอบครัวคนหนึ่งคนใดก็ได้พี่น้องเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดด้วยกันทุกคนทั้งหมดไม่มีแล้วก็มีใครอยากได้ไหมทุกๆอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากได้แต่หนีได้ไหม หนีไม่ได้ครับ เมื่อหนีไม่ได้ต้องน้อมรับมุซีบะห์ด้วยความเต็มใจ นี่อุลามะสอน ผ่านนบีนั่นแหละพี่น้อง ข้อที่หนึ่งอดทน คำว่าอดทนเนี่ยห้ามโวยวายนะ อดทนด้วยหมุนโทรศัพท์อีกไปฟ้องเพื่อนที่เชียงใหม่ถูกที่ไหนอ่ะ อดทนต้องนั่งเงียบๆเรื่องที่สองต้องขอดุอา อดทนพร้อมก็ขอไงนะขอดุอาว่าดุอาบทนี้พี่น้อง อุฟาวิดู อัมรีอิลัลลอฮ์ อุฟาวิดูอัมรีอิลัลลอฮ์ว่าได้เปล่าอุฟาวิดูฉันขอมอบภารกิจของฉันให้อัลลอฮ์ช่วยดูแลด้วย อายะนี้เนี่ยวรรคนี้อยู่ในซูเราะห์ อัลซุมัรไม่ใช่ละซูเราะห์กอฟิรซูเราะห์กอฟิร หรือมุมิน พี่น้องครับ คนคนนี้นี่นะที่อ่านดูอาวรรคนี้นะฟาโรห์สั่งจับ ในสมัยนบีมูซาอะลัยฮิสสลามญาติของฟาโรห์เป็นลูกของลุงฟาโรห์เป็นหัวหน้าตำรวจใหญ่ในประเทศอียิปต์ แต่ว่าเป็นมุสลิม ซึ่งฟาโรห์ไม่ชอบ anti อิสลาม anti อัลลอฮ์ anti มูซาแต่ชายคนนี้นะกาตามาอีมานูฮูเขาปิดบังอีมานของเขาไว้ตั้งนานนะพี่น้องพอพูดพูดพูดไปเขาจับได้อ๋อเองนี่ อีมานต่ออัลลอฮ์แล้วใช่ไหม อีมานต่อนบีมูซาแล้วใช่ไหมฉะนั้น สั่งจัดการ เขาก็หนี ไม่ใช่หนีอย่างเดียวครับพร้อมกับดุอาอุฟาวิดุอัมรีอิลลอฮ์อุฟาวิดุอัมรีอิลลอฮ์ฉันขอมอบภารกิจวุ่นวายของฉันทั้งหมดให้อัลลอฮ์จัดการแทนฉันหน่อย รอดครับ ถูกจับได้ไหมไม่ได้ทั้งที่ทหารฟาโรห์นะ มีเป็นแสนๆนะพี่น้องครับ แล้วก็โหพี่น้องยิ่งใหญ่มากแต่ทำไม่สำเร็จ และคนที่จมน้ำตายใครมาฟาโรห์จมมาตายไอ้คนที่ถูกล่าเนี่ย ปลอดภัยเพราะดุอาฉะนั้นเวลามีปัญหามุซีบะห์เดือดร้อนเข้ามาข้อที่หนึ่งอดทนข้อที่สองขอดุอาบทไหนครับอุฟาวิดุอัมรีอิลัลลอฮ์ข้อที่สามพี่น้องครับ ให้รอ การรอพี่น้อง อย่างรอประธานจัดงานจะมาเปิด คนไทยมาแล้วคนต่างชาติก็ต้องรอใช่ไหม รอเป็นศาสนานะ เช่นนั่งรอไปนมาดมักริบที่มัสยิดแล้วก็นั่งรอนมาดอิชาประมาณชั่วโมงนึงนะเนี่ยการรอแบบนี้เป็นศาสนาไหมเป็นศาสนา อัลลอฮ์รอให้ลูกเรียนจบ ฮาฟิซกุรอานก่อนแล้วก็พาไปทำรอต้องรอไหม การรอเป็นศาสนาฉะนั้นอย่าเครียดพี่น้องครับ พยายามบอกรอหน่อย ขออาบน้ำแต่งตัวหน่อยชั่วโมงหนึ่งต้องรอไหม รอเป็นศาสนาระหว่างรอทำอะไรครับซุบฮานัลลอฮ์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  ให้ลิ้นของเราเปียกชุ่มโดยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตัวเรื่องว่ามีมุซีบะห์ความเดือดร้อนมาข้อที่หนึ่งอะไรได้ไหมให้อดทนข้อที่สองให้อะไรนะให้ขอดุอา ข้อที่สามให้รอข้อที่สี่ อัลลอฮ์จะลดโทษ ดีหรือไม่ดี ถามว่าโทษเราเยอะหรือไม่เยอะ หลายของผมนี่หลายกระบุงพี่น้องถ้าเล่าไม่ได้อายอ่ะ ปิดแล้วปิดอีกอยู่เนี่ยปิดเป็นความลับเอาไว้พี่น้องความผิดของเราเนี่ยมีไม่มี มีมุซีบะห์มาลดโทษ อัลลอฮ์พี่น้องนี่ใครนะอัลลอฮ์เล่าให้เราฟัง ข้อสุดท้ายนะครับพี่น้องครับอัลลอฮ์จะให้เราอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์บะดัลเมาต์หลังจากตายไปแล้ว มีอยู่5ข้อพี่น้องครับ ข้าให้พูดจะหมดเวลาครับข้อสุดท้ายอยากจะฝากท่านพี่น้องนะครับว่า ในกุรอานนะครับอิสตาญีบูลิลลาฮิวะลิรรอซูลอิซาดะอากุมลิมายุฮยีกุม อิสตาญีบูที่อัลลอฮ์สั่งผ่านนบีมุฮัมมัดให้นบีมาสอน อุมมะห์ของฉันเอ๋ยพี่น้องชาวโลกเอ๋ยประมาณ 2,000 ล้านนี่นะครับจงน้อมรับเชิญชำเชิญชวนจงตอบรับคำเชิญชวนของอัลลอฮ์และรอซูลเถอะ อิดาดากุมเมื่ออัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยเชิญชวนท่านให้มาสนใจอัลกุรอานและสุนนะนบี สนใจกุรอานและสุนนะนบีนี่ได้อะไรกันยุฮยีกุม อยู่ตรงนี้ ยุฮยีกุมทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ของท่านเนี่ย ดีขึ้นไม่ใช่แย่ลงไม่จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นฉะนั้นเป็นน้องกับ อัลลอฮ์สั่งอะไรทำตามนบีสอนวิธีให้ทำนู่นทำนี้ทำนี้ทำนั้นทำตามนบีให้หมดพี่น้องถ้าจะมีความสามารถจะทำได้ทำตามแล้วก็เรียนด้วยนะ อัลลอฮ์จะให้ชีวิตการเป็นอยู่ของท่านนะดีขึ้นไม่ใช่แย่ลงพี่น้องยุฮยีกุม มีอยู่สี่ครั้งในคัมภีร์กุรอานคำว่ายุฮยีกุมเนี่ยจะให้ชีวิตการเป็นอยู่ของท่านดีขึ้นเนี่ยมีอยู่สี่ครั้งในคัมภีร์กุรอาน ฉะนั้นพี่น้องครับเดินตามนบี ทำให้ อีหม่านของท่านเพิ่มขึ้นชีวิตการเป็นอยู่ของท่านดีขึ้นเงินของท่านมีบรากัดเพิ่มขึ้นลูกของท่านมีบรากัดเดินตามนบีให้หมดครับพี่น้องทั้งหลาย